ฮัลโหลสวัสดี
YouTube of zo. Ga je YouTube?
<laughs> อย่า
<laughs>
มาหาเพื่อน มาหาเพื่อนเพื่อนมีผลไม้ เขากำลังเก็บให้
Hier veel.
บ่อึดบ่อึดอยู่อึดกินดอกข่อย ไปทางใดก็บ่อึดมีแต่ของฟรี <laughs> เพิ่นน่ะกากจากอยู่
Wat praat je nou?
ป้าดินไทย
Wat is dat?
Ik zeg ik ga Oh vrouw, kan je alleen maar eten voor gratis. <laughs> This
Allemaal plukken.
one Emi. หมู่เฮ็ดหมู่เขาเจ้ามีสวนหมากไม้ผู้น้อยผู้เตี้ยหลาย เก็บยากเต็มดินอยู่พุ่นน่ะกองโจโก้บ่มีคนกิน
Allemaal op de grond.
Ja, op de grond. Heb iemand kom hier of niet?
Huh?
Heb iemand kom hier? Kom bij jou? Plukken?
Nee.
ส่ำนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวสิเก็บหมากไม้ไปกินบ้าน กินฟรีเขาเจ้าให้เก็บฟรี ของฟรีข้อยละมักกันละข้อย ถ้าซื้อนี่ก็สิแพงอยู่เดะซื้อก็สิหลายบาทส่ำนี้ล่ะเด้อ